M72 ลูกที่สอง ทำให้บริเวณฐานของมันเกิดความสับสนอลหม่านน่าดูไปเลย
ไม่ใช่แค่ M72 นะครับผู้กอง M16 ก็รัวอยู่รอบทิศ ประกายสีแดงเพลิงวอกแวบอยู่ตลอดเวลาเลย
ไม่ใช่เรายิงฝ่ายเดียวนะ ฝ่ายมันก็กระหน่ำหนักน่าดูเหมือนกัน แบบนี้ใครดีใครอยู่
ต้องระวังหน้าของมันไม่ยอมถอยเลยสักก้าวเดียว
ไม่เพียงแต่ไม่ถอยเท่านั้น มันยังพยายามรุกหน้าเข้ามาหาซะด้วยซ้ำ
เราจะยับยั้งมันได้ไหมครับผู้กอง
สามารถทำได้
ทำยังไงครับ
ยิงตึงมันเอาไว้นะ ใช้ M79 ถล่มเข้าไปอีก เชื่อเถอะนะ แบบตั้งรับมันมีบังเกอร์อย่างนี้ จะทำให้พวกมันได้รับความเสียหายเสียกำลังมาก
งั้นเดินหน้าไปด้วยดีไหมครับผู้กอง
ดี ทุกคน บุกไปข้างหน้าเริ่มเข้าหน้า พรานไพรแห่งค่าย513ถาโถมเข้าสู่ที่มั่นหรือโรงงานผลิตเฮโรอีนด้วยความมั่นใจ จะต้องเผด็จศึกให้ได้
กองครับ
อะไรติก
ความเข้าใจของผมเนี่ย ผู้กองคงคิดเผด็จศึกให้ได้โดยเร็วใช่ไหมครับ
แน่นอน เร็วที่สุดเท่าจะเร็วได้
ทำไมถึงต้องเร่งขนาดนี้ด้วยครับ
ภารกิจที่เราต้องทำยังมีอีกหลายแห่ง เราจะต้องรีบกวาดล้างทำลายให้สิ้นซาก
ขณะนี้เราก็ปะทะกับพวกมันอย่างหนักอยู่แล้ว
ใช่ ต่อไปอาจจะหนักกว่านี้ ดูโน่นสิปิก สวยดีนะ
อะไรเลยครับผู้กอง
ประกายสีแดงเพลิงแลบแผลบปลาบตลอดเวลาเลยแกว่าสวยไหมวะปิก
คนธรรมดาอาจมองเห็นว่า มันเป็นภาพที่สวยงามมาก แต่สำหรับผู้ที่ผ่านสมรภูมิมาแล้วอย่างผู้กองและพวกผมเนี่ย ไม่ได้คิดอย่างนั้นแน่นอน
เราคิดยังไง
สิ่งที่เห็นคือทูตมรณะหรือความตายที่เราหยิบยื่นให้แก่ศัตรูครับ
<laughs> แน่นอน และมันก็ต้องหยิบยื่นให้แกเราเหมือนกัน ใครจะยิงใครก่อน ใครจะฆ่าใครได้ก่อนกัน ใครจะสามารถชิงไหวชิงพริบช่วงชิงจังหวะ และถือโอกาสได้ก่อนกัน แผนการใครจะดีกว่าแน่กว่า แต่ตลอดเวลา ฉันไม่เคยดูถูกกำลังฝ่ายตรงข้ามเลยแม้แต่น้อย แต่มันตรงกันข้าม เรารู้เราเห็นเราเข้าใจได้ดีว่า
อะไรครับผู้กอง
เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบทั้งขึ้นทั้งล่อง
เสียเปรียบยังไงครับ
ไม่ว่าจะด้วยเรื่องกำลัง ฝ่ายเรามีอยู่เพียง62คน มองดูแล้วมันจิ๊บจ้อยหรือกระจอกเต็มทน เมื่อเปรียบเทียบกำลังของมันที่มีอยู่เป็นพันสองพัน ความรอบรู้เรื่องภูมิประเทศก็เหมือนกัน เรารู้ไม่เท่าเขา เครื่องมือในการทำการรบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธหนัก เราก็ต้องยอมรับว่า
เราไม่มี
เรามีแต่เราไม่สามารถ จะแบกหรือบรรทุกหรือว่าส่งกำลังเข้ามาถึงที่นี่ได้
ทำไมล่ะครับ
เพราะสถานการณ์ไม่อำนวยให้เราเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถึงอย่างนั้น พรานไพร513ของเราก็คุยได้เต็มปากเต็มคำอย่างหนึ่งนะ
อะไรครับผู้กอง
นักรบชุดดำของเราแกร่งกล้า ตัวเล็กเหมือนมดก็จริง แต่พูดถึงความสามารถแล้ว เราเหนือชั้นกว่า อดทน บากบั่นวินัยเยี่ยม การยิงแม่นยำ เปอร์เซ็นต์การเสี่ยงตายของเราเหนือกว่า เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่ง
อะไรครับผู้กอง
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
หมายความว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นหรอกนะ เพียงแต่พูดให้ฟังเพื่อจะบอกให้รู้ว่า ยุทธวิธีการจู่โจมในการรบ เราจะต้องทำกันในขั้นแตกหัก ไม่ให้ข้าศึกรู้ตัว เราต้องกระทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ข้าศึกรู้ว่าเรามีกำลังเหนือกว่า เพื่อปิดบังข้อเท็จจริงที่ว่าเรามากันเพียง62เดนตายเท่านั้น
ถ้าเช่นนั้น
ในการประเมินผล และสถานการณ์ของฝ่ายตรงข้าม จะต้องมีความเห็นเชื่อว่า กำลังของเรามีมากกว่าหรือเท่าเทียมกับมัน ไม่อย่างนั้น มีนะเราจะดั้นด้นมาถึงที่นี่ เพราะการที่มีกำลังน้อยนิดเพียงเท่านี้ คนเสียสติเท่านั้นที่จะมายังมีอีกอย่างหนึ่งนะ
อะไรเลยครับ
การเข้าตีแต่ละครั้งของฝ่ายเรา มีทั้งอาวุธหนักอาวุธเบา ถล่มยิงเข้าไปอย่างหนาแน่น ไม่มีวันหยุดอีกเหมือนกัน นอกจากนี้ การจู่โจมรุกเงียบเข้ามาจนเกือบจะถึงตัวอย่างนี้ เล่นเอาพวกมันตกใจไม่น้อยทีเดียว พลพรรคที่ทำการต่อสู้ขณะนี้ ฉันพอจะคะเนได้ว่าเป็นการสู้เพื่อป้องกันตัวเองมากกว่า เรื่องที่จะสู้เพื่อชนะเนี่ยเห็นจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยเต็มทน
ถ้ามันไม่อยากตายมันน่าจะถอยไปแล้ว มันจะทู่ซี้อยู่ทำไม
มันต้องอยู่สิ
ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะมันห่วงเครื่องผลิตเฮโรอีนของมันไง
เครื่องผลิตเฮโรอีน
ถูกแล้ว เครื่องผลิตเฮโรอีนอุปกรณ์ราคาแพง รวมทั้งเฮโรอีนที่ผลิตสำเร็จแล้วเป็นจำนวนมาก ถ้าไม่ห่วงสิ่งเหล่านี้ พวกมันสลายตัวยอมให้ฐานละลายไปนานแล้ว
แบบนี้เรียกว่าแมวหวงก้างหมาหวงราง
ถูกต้อง นี่เอง ที่ทำให้มันต่อสู้กับเราอย่างหนัก สำหรับการเข้าตีฐานที่สองแห่งนี้ ทำให้เราได้รู้ได้เห็นอีกอย่างหนึ่งคือฝ่ายมันต้องการหยั่งกำลังที่แท้จริงของเรา
ยังกำลังเรายังไงครับ
ก็ที่มันส่งกำลังจำนวนมากออกมานอกฐานของมันนั่นไง มันต้องการต้อนรับเรา มันเตรียมพร้อมแล้วทุกอย่าง กำลังเราจะกล้าแข็งขนาดไหน มันก็จะได้รู้ในตอนนี้แหละ และอีกอย่างหนึ่ง ขณะนี้เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบมันอยู่ไม่น้อยทีเดียว
เสียเปรียบเรื่องอะไรครับผู้กอง
ก็เสียเปรียบที่ว่ามันรู้การมาของเราได้เป็นอย่างดี
รู้ก็รู้ไป เราจู่โจมเข้าไปก็แล้วกันผู้กอง
ถึงจะจู่โจม ก็ไม่สามารถเข้าไปได้เหมือนครั้งแรก
ทำไมล่ะครับ
ก็เรายังไม่สามารถหักด่านแรกของมันได้ ยังไม่สามารถขยี้ส่วนหน้าของมันให้อยู่มือ การปะทะกันอย่างหนักเช่นนี้ ยังบอกไม่ได้ว่า ฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ เรากระหน่ำ M79 ระเบิดมือ รวมทั้ง M24 หรือระเบิดสังหารเข้าไปในพื้นที่ราบอย่างหนัก เชื่อมั่นอยู่บ้างเหมือนกันว่าจะสามารถทำลายชีวิตของมัน ได้มากกว่าตอนแรกที่จู่โจมเข้ามา แต่ว่า
แต่อะไรครับผู้กอง
เราก็ยังไม่สามารถเจาะแนวการตั้งรับของมันให้ฉีกออกหรือสร้างความยับเยินให้กับมันมากมายนัก สถานการณ์อย่างนี้นะ ฉันพอมองเห็นได้อย่างทะลุปลุกโปร่งทีเดียว
เป็นยังไงครับ
ล่อแหลมต่ออันตรายอย่างที่สุด
ผู้กองว่าล่อแหลมกับอันตรายเลยครับ
แน่นอน ขณะนี้แมวป่า2 3 4 และ 5ถูกส่งไปหมดแล้ว เรียกว่าเทกำลังกันอย่างหมดกระเป๋าทีเดียว แต่พวกมันยังสู้ไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว
ผมทราบว่า
ทราบอะไร
เรามีระเบิดฟอสฟอรัสมาด้วยไม่ใช่
ใช่ ขณะนี้เก็บไว้เป็นอย่างดี มันมีความร้ายแรงเหี้ยมโหดมาก จะใช้ก็ต่อเมื่อเกิดความจำเป็นจริงๆเท่านั้น
อาการระเบิดของมันเป็นยังไงครับ ไอ้ระเบิดฟอสฟอรัสนี่ครับผู้กอง
มันจะเป็นควันแตกกระจาย ผู้ที่เห็นจะรู้สึกว่าสวยงามน่าถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก แต่ความเป็นจริงแล้ว ระเบิดนี้เมื่อเจาะเข้าไปในเสื้อ มันจะเกิดอาการไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเสื้อผ้านั้นมอดไหม้หมด ถ้าเป็นร่างกายของมนุษย์ อานุภาพของระเบิดชนิดนี้ สามารถไหม้ผิวหนังของนักรบ หรือของคนที่ถูกเข้าอย่างรวดเร็ว มันจะกินเลือดกินเนื้อ และไหม้ลามเข้าไปเร็วมาก มันจะสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ถูกอย่างสาหัสสากรรจ์
แล้วจะรักษายังไงครับผู้กอง
มีทางเดียว นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน หมอจะรักษาโดยวิธีการเอามีดคว้านเนื้อที่ถูกระเบิดลามเลียอยู่ออกให้หมด ไม่อย่างนั้นมันอาจจะลามไปทั่ว อาจจะพิการได้ถึงตายก็ได้
โหดร้ายที่สุด
ก็ดีนะ ฉันถึงจะยังไม่ใช้มันไง ถ้ายังไม่ถึงคราวจำเป็นจริงๆ
ตาย ด้านการรบหน่วยแมวป่า2-5การสู้รบติดพันฉุกเฉินอย่าบอกใครสิ เรียกว่าดูไม่จืดซะด้วยซ้ำ มันสามารถยิงข่มขวัญตรึงกำลังของเราไว้ได้ทั้งหมด จนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเกือบไม่ได้อยู่แล้ว
ก็มาเล่นปรสช่วยด้วยนะครับจ่า
อะไรว่าปรส
อ้าวก็ปืนร้ายแรงสะท้อนถอยหลังไงล่ะครับ
<laughs> มัวแต่นึกถึงการสู้รบ เลยลืมนึกถึงคำย่อนี้ไปซะสนิท ใช่ มันยิงออกมาเป็นฉากทีเดียว
อย่างนี้แล้ว จ่าคิดยังไงครับ
คิดยังไง
ครับ
ฉันคิดว่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนะ นับว่าฝ่ายเราได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติที่สุด
จากพวกมันแหละครับจ่า
งั้นสิ ไม่เห็นได้ว่า มันระดมยิงไม่ได้หยุดพักเลยแม้แต่น้อย นอกจากเป็นการต้อนรับแล้ว ยังเป็นการทดสอบของพวกมันอีกด้วย
ทดสอบอะไรครับจ่า
ทดสอบความแข็งแกร่งของพวกเราไง มันอยากรู้ว่าพวกเราแข็งแกร่งแค่ไหน กล้าหาญเด็ดเดี่ยวแค่ไหน มันคงจะเชื่อมั่นว่า ถึงแม้กำลังของเราจะมีมากสักแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่สามารถเข้าไปในฐานของมันได้
เถอะนะ แล้วมันจะรู้สึก
ร้ายกาจ
อะไรไอ้แฉ่ง
ก็ดูสิมันร้ายกาจแค่ไหน สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
อย่าตกใจ เยียบเย็นเข้าไว้เพื่อน
แต่ผมว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรงจริงๆนะหมู่
ฉันก็เห็นมันแกไอ้แฉ่ง มันเหมือนกับจะบังคับให้เราทุกคนสลายตัวเพื่อปรับกำลังเข้าเล่นงานมันใหม่งั้น
งั้นก็ปรับกำลังเข้าเล่นงานมันเลยสิหมู
เราทำงานไม่ได้
ทำไมไม่ได้
อย่าลืมว่าเรากำลังต่อสู้อยู่กับใคร และอีกอย่าง เวลาทำการโจมตี หรือทำการสู้รบ มีอยู่เพียงน้อยนิด เราจะถอยอย่างนั้นไม่ได้อีกแล้วนอกจากว่า
นอกจากว่าอะไร
ปรับยุทธวิธีใหม่
ปรับยังไงครับ
หาทางใดทางหนึ่งเปลี่ยนสภาพหน่วยจู่โจมของเรา ซึ่งกำลังเสียเปรียบอย่างหนักอยู่อย่างนี้ ให้เป็นฝ่ายได้เปรียบขึ้นมา ก่อนที่เราทั้งหมดจะตายโหงกันหมด
มันร้ายกาจ น่าดูน่าชมอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ หรือว่าไงวะเวียน
อย่างที่แกว่านั่นแหละแชง และคิดว่า
คิดว่ายังไงวะ
ถ้าเรายังขืนอยู่กับตรงนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าที่หมู่สมชายว่านะ
เราทั้งหมดจะต้องตาย
แกคิดไงบ้างอาจารย์
ก็เห็นจะเป็นอย่างนั้น แต่เราจะต้องฉีกแนวของมันเข้าไปให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม
จะไม่เห็นหรอกเลย ว่าเราเกิดจะเคลื่อนไหวไม่ได้อยู่แล้ว
เห็น ทำไมฉันจะไม่เห็น ใจเย็นๆก่อน เราต้องมีทางออกอย่างแน่นอน เราจะไม่ยอมนิ่งให้มันยิงเราตายอยู่ตรงนี้หรอก
งั้นก็รีบๆว่าเอาสิ เอาเลยเอาซะ
แมวป่าหนึ่งเรียกแมวป่าห้า แมวป่าหนึ่งเรียกแมวป่าห้า ได้ยินแล้วตอบด้วย
แมวป่าห้าได้ยินแล้วกำลังรอฟังคำสั่ง
ทางด้านนั้นเป็นยังไง
เสียงพร้อมอยู่เสมอครับแต่ว่า
อะไร
ทางด้านนี้กำลังประสบเหตุการณ์ฉุกเฉินไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้
ประสบปัญหาเช่นเดียวกับหน่วยอื่น ต้องพยายามหาทางออกไปล้อมฐานมันให้ได้ ขืนอยู่เฉยอย่างนั้นจะมีอันตราย
ทราบปฏิบัติ
เลิกติดต่อ
เลิกติดต่อ
สถานการณ์รอบด้านเกิดฉุกเฉินขึ้นมาซะแล้ว แต่ขอให้เป็นเพียงแค่นี้เถอะ อย่าให้ลุกลามมากไปกว่านี้เลย
แล้วจะทำไงครับผู้กอง
เดี๋ยวจะต้องทำแผนยุทธใหม่ซะแล้ว
ทำยังไงครับ
คิดว่าเราต้องถอนกำลังบางส่วน มาสมทบกับกำลังที่นี่ และให้บางหน่วยถอนตัวออกจากทำการรบเหมือนกับว่าถอนตัวออก เราจะค่อยๆถอยออกทีละหน่วย จนแน่ใจว่าข้าศึกตายใจ และเราก็จะปรับกำลังเข้าเล่นงานมันใหม่
แมวป่าสองเรียกแมวป่าหนึ่ง แมวป่าสองเรียกแมวป่าหนึ่งได้ยินและตอบด้วย
แมวป่าหนึ่งได้ยินแล้ว พูดได้เลย
เรากำลังถูกตีตลบหลัง ยังไม่รู้เหมือนกันว่า กำลังที่มันเข้าตีด้านหลังจำนวนเท่าไหร่
แก้ปัญหาได้หรือไม่ตอบด้วย
ได้ครับ
ได้แน่นะได้ยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย
เราจะถอนกำลังออกจากพื้นที่การปะทะก่อน จะสลายตัวอย่างเร็วที่สุด โดยปล่อยให้กำลังที่ตีตลบหลังเราอยู่เนี่ย เข้ามาแทนที่เราอยู่ก่อน จากนั้น เราก็จะเข้าตีตลบหลังอีกทีนึง
เข้าทีดีเหมือนกัน แต่กลัวว่าเราจะทำไม่ได้อย่างที่เราคิด
ถ้าเข้าตีไม่ได้ เราจะใช้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สังหาร ถล่มมันให้หนักซะก่อน แล้วเราจะเข้าไปกินโต๊ะมัน
ไม่เลว ทำให้คล่องตัวนะ
ทราบเลิกติดต่อ
ถ้าหาก62เดนตายของเรา จะโดนตีตลบหลังเพียงหน่วยเดียว ก็เป็นเรื่องที่ไม่หนักใจอะไร
ผู้กองคิดอย่างนั้นเลยครับ
ใช่
แต่ถ้าถูกตลบหลังทั้งหมดล่ะครับ
นี่สิน่าคิด แต่คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอก
แมวป่าครับแมวป่าสามเรียกแมวป่าหนึ่งได้ยินแล้วตอบด้วย
แล้วป่าหนึ่งได้ยินแล้วมีอะไรพูดไป
ขณะนี้แมวป่าทั้งหน่วยถูกข้าศึกเข้าตีด้านหลัง จะให้ทำประการใดโปรดแนะนำด้วย
เอาเข้าแล้วเลย ยังนึกวิตกอยู่ในนี้ทีเดียว เดี๋ยวขอคิดก่อนจะเอาไงดี
ผู้กองครับผู้กอง
ผู้กองครับมีอะไรครับ
ทหารข้าศึกไม่ทราบจำนวนกำลังเข้าตีด้านหลังของเราแล้วครับขณะนี้กำลังต่อสู้กันอยู่
ให้มันได้อย่างนี้สินะ ทางนี้ยังไม่ทันจะตอบ หรือให้คำแนะนำอะไรเลย หน่วยระวังหลังมารายงานอีกแล้ว เท่ากับว่าขณะนี้62เดนตายของค่ายปักธงชัย เผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินที่สุดก็ให้แล้ว งั้นเอาอย่างนี้ เอาเลยครับผู้กอง ฉันจะสั่งการเอง แม่ป่าหนึ่ง เรียกแม่ป่าทุกหน่วยแต่ยินและตอบด้วย
แมวป่าทุกหน่วยได้ยินแล้วโปรดออกคำสั่ง
ทุกหน่วยทำการสู้รบอย่างอิสระ
ตอบปฏิบัติ
ถ้าสามารถถอนตัวได้ให้รีบถอนตัวมาทันที
แต่ว่า
อย่าไปคิดว่าเราจะแพ้เพราะการถอนตัว เราต้องการปรับกำลังของเราใหม่ตอนนั้น ไม่ต้องการให้กำลังทั้งหมดตกเป็นเป้าการโจมตี ไม่ต้องการให้ข้าศึกรู้ว่าเรามีกำลังเพียงเท่านี้ ส่วนแมวป่าหนึ่งจะเสี่ยงเข้าตีอย่างหนักอีกครั้ง เราจะพบกันที่พิกัดเดิม หากจะต้องสลายตัวเหมือนทุกหน่วย
ทราบแล้วครับ
เลิกติดต่อ แมวป่าหนึ่งจะเริ่มปฏิบัติการ หาตาทุกคน จุดมุ่งหมายอยู่ข้างหน้า ปฏิบัติ 72ยิง นัดที่2ยิง นัดที่3ยิง ซ่อนกระบอกปืนในมิดชิด ปกปิดไม่ให้มันรู้ถึงอาวุธที่เราใช้อย่างเด็ดขาด จู่โจมเข้าไป
M72 ช่วยเราได้มากทีเดียวครับผู้กอง
ใช่ ถึงจะทำให้ฝ่ายมาตรฐานรักษาอยู่ไม่น้อยนะ
แน่สิครับฐานของมันหรือโรงงานพังพินาศไฟลุกโชติช่วงเลย
แมวป่าหนึ่งเรียกแมวป่าสองแต่ยินแล้วตอบด้วย
แมวป่าสองได้ยินแล้วมีอะไรบอกก็ได้เลย
บอกให้แมวป่าทุกหน่วยรีบถอนตัวออกจากบริเวณที่ปะทะด่วน
ทราบปฏิบัติ
เลิกติดต่อ ความยากง่ายในการสู้รบ ไม่ได้อยู่ที่ทหารของเรามีความสามารถรบเก่งกล้าได้กล้าเสียเพียงอย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับกำลังฝ่ายตรงข้าม ได้ทำการต้านเราอย่างหนัก นอกจากนี้ ยังส่งกำลังที่คาดคิดว่ามันมากมายพอสมควร เข้าตีกำลังทางด้านหลังทั้งสี่ทิศทางอีกด้วย จึงต้องสู้พลางถอยพลาง
ทำไมเราต้องสู้พลางถอยพลางอย่างนี้ด้วยครับผู้กอง ปักหลักสู้กับมันเลยไม่ดีหรือครับ
เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
ทำไมล่ะครับ
เราจะตกอยู่ในวงล้อมของมันนะสิ ฉันไม่ต้องการให้เสียชีวิต และกำลังโดยไร้ประโยชน์ ฉันทำอย่างนี้ก็เพื่อต้องการอย่างหนึ่ง
ต้องการอะไรครับผู้กอง
เมื่อออกไปจากที่สังหารของมันได้แล้ว จะต้องปรับกำลังสมัย แล้วจู่โจมเขาเล่นงานมาอีกครั้งหนึ่ง ว่ากันไปแล้ว ความมืดช่วยเราได้มากทีเดียว เป็นฉากพรางให้การทำงานของเราคล่องตัว
ขาเรียกแมวป่าหนึ่ง ขาเรียกแมวป่าหนึ่งได้ยินแล้วตอบด้วย
แมวป่าได้ยินแล้วมีอะไรพูดมาได้เลย
มีคำสั่งจากเบื้องบน M79 และ M72 พยายามสงวนไว้มาก
จำเป็นที่เราจะต้องใช้
ควรใช้อย่างสงวน
ทำไมต้องทำอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าจะไม่มีการส่งมาทดแทนอีก
หมายความว่า
หมดแล้วหมดไปเลยไม่มีการทดแทนส่งมาให้ แมวป่าสองแมวป่าสามแมวป่าสี่ แมวป่าห้าเป็นยังไง
สามารถออกไปจากบริเวณพื้นที่สังหารได้สำเร็จ ขณะนี้หาที่กำบังที่เป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นโขดหินต้นไม้ใหญ่ หรือแม้แต่มูลดินเล็กๆและเตรียมปรับกำลังอย่างรีบด่วน พร้อมที่จะทำการรบได้อีกครั้งหนึ่ง
แมวป่าหนึ่งเป็นยังไง
ทะยานเข้าสู่ฐานเกือบเป็นผลสำเร็จแล้ว
ทำงานเหมือนปีศาจ และติดต่อ
แมวป่าหนึ่งเรียกทุกหน่วยแต่ยินแล้วตอบด้วย
ทุกหน่วยได้ยินแล้วโปรดมีคำสั่ง
ทำการยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ว่าคนหรือโรงงาน บ้านเรือนภายในฐานให้แหลกลานที่สุด ใช้เวลาเพียงน้อยนิด
ทราบปฏิบัติ
พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะซึ่งหน้า ใช้ความมืดให้เป็นประโยชน์ สำคัญอย่างยิ่งปืนที่ยิงไปนั้นต้องคิดและคิดอีกว่าจะต้องถูกข้าศึก ถ้าไม่ถูกอย่ายิง กระสุนก็จะงวดลงไปทุกทีแล้ว
ทราบปฏิบัติ
เลิกติดต่อ ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวจะคิดถอย ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวจะอกสั่นขวัญหาย ตรงกันข้าม ทหารพรานทุกคนจู่โจมเข้าไปด้วยความมั่นใจ ด้วยความไม่กลัวตาย และด้วยการยิงที่แม่นยำ ดูเหมือนว่าทหารในฐาน ซึ่งมีทั้งอาวุธหนักและเบา ไม่สามารถยั้งการจู่โจมอย่างรวดเร็วของหน่วยปีศาจนี้ได้เลย M16 ในมือของทหารพรานทุกคน รัวคำรามอย่างน่ากลัว สามารถกลบเสียงปืนอาก้าของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างดี
ฝนเล่นงานแล้วครับผู้กอง
มันตกลงมาเหมือนฟ้ารั่ว
เดี๋ยวเดียวเท่านั้น บริเวณนี้นองไปด้วยน้ำ แบบนี้เป็นอุปสรรคขัดขวางการจู่โจมอย่างรุนแรงทีเดียว
เปล่าเลยตรงกันข้ามสิ
ตรงกันข้าม เอ๊ะ ผู้กองหมายความว่ายังไง
ธรรมชาติอย่างนี้นะ เป็นการเอื้ออำนวยโอกาสให้แก่เราได้เป็นอย่างดีทีเดียว
ผู้กองคิดอย่างนั้นเลยครับ
อ้าว ไม่คิดแล้วฉันจะบอกได้ยังไง
ผมไม่เข้าใจ งงไปหมดจริงๆ ธรรมชาติอย่างนี้ผมดูเท่าไหร่ไม่เห็นว่ามันจะเอื้ออำนวยอะไรให้ได้เลย มีอะไรครับผู้กอง
ก็ฟ้าแลบไงแล้ว
ฟ้าแลบ
แสงฟ้าจะทำให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างเด่นชัด
แต่ก็เพียงวูบเดียวนะครับ
วูบเดียวก็เถอะ ทุกคนสามารถจะจดจำทุกสิ่งทุกอย่างได้ นั่นไงเห็นไหม
โอ้ชัดไปเลย
งั้นช้าทำไมเล่าทุกคนลุกขึ้นมา
กระสุนที่วิ่งออกไปเนี่ย เมื่อผสมกับน้ำฝนมันส่งเสียงดังดีนะครับผู้กอง
ใช่ มันส่งเสียงเปรียวฟ้าว วิ่งเข้าเจาะที่มั่นของข้าศึก ทำลายชีวิตมัน ทำลายสิ่งของครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงโอดโอยของคนที่ถูกยิง ได้ยินอย่างถนัดเลย
บางคนร้องตะโกนให้ช่วย
ใครน่าจะช่วยได้ ในเมื่อทุกคนก็กำลังยิง ยิงเพื่อสกัดกั้นหน่วยปีศาจ
<laughs> ไม่มีทาง ไม่ว่าหน้าไหนจะมาสกัดกั้นหน่วยปีศาจไม่ได้ แต่มันยิงมาเถอะนะ ยิ่งยิงมามากเท่าไหร่ปีศาจหน่วยนี้ก็สามารถคืบหน้าไปอย่างไม่รั้งรอ ไม่กลัวตายแม้แต่คนเดียว
ทำลายทุกอย่างให้ได้ เราเข้ามาได้แล้วโอกาสอย่างนี้จะไม่มีอีก ขณะนี้ท่านกำลังฟัง ยุทธการฟ้าผ่าจากละครสยาม81ละครสยาม81